It's not hype, hype, baby, make it rock hard.
ถัดจากสื่อมาเราไปดูกันที่บอร์ดของเกาหลีใต้กันดีกว่า อันนี้เป็นอะไรที่สนุกมากอ่านและฉ่ำมากเมื่อก่อนเนี่ยผมอ่านแล้วผมเครียดนะ ผมรู้สึกว่าอุ้ยทำไมเขามีทัศนคติอย่างนี้วะแต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่า enjoy มากๆเลย ฉันอยากรู้มากเลยว่าพวกเธอนั้นพูดกันว่าอย่างไรบ้าง <laughs> มันจะเป็นตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่า และจริงด้วย เครเวอร์คลินิกเวชกรรม ความสวยที่คุณออกแบบได้ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามนับสิบปี ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักล่าฝันที่มีความกล้าทุกท่านครับ และพิเศษสุด Krever clinic มีส่วนลดสำหรับคุณสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง เรื่องนี้นะครับในบอร์ดของเกาหลีใต้เองต้องบอกว่าตามคาดเลย มีการตั้งกระทู้แบบเข้ามาทั้งพูดคุย ทั้งชม ทั้งแซะขึ้นเทรนด์บนบอร์ดกันเกือบทุก topic มีตั้งแต่กระทู้แขวนเรื่องเนื้อเพลง ว่าเออเพลงนี้มันเฉพาะกลุ่มจริงๆเลยเขียนเนื้อเพลงเฉพาะกลุ่มมากเขียนเพลงมาแบบนี้หวังว่าลิซ่านั้นจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเขียนเนื้อเพลงนะ <laughs> จริงๆผมว่าเขารู้นะว่าลิซ่านั้นเขียนเพลงนี้ด้วย แต่ก็ยังไงล่ะ ไม่ได้มีอะไรไงก็คือแค่แสนแหลนเข้ามาแซะให้ฉ่ำๆแค่นั้นเอง <laughs> ชาวเน็ตของเกาหลีใต้นะครับเขาก็เลยออกมาแขวะคืนว่า และสิเฮ็ดจังไดเขียนจังไดล่ะสูบัถึงสิถูกใจเจ้า จะให้เทพขนาดไหนถึงจะถูกใจเราเลย ถ้าจะคาดหวังขนาดนี้ก็ไม่ต้องเล่นบอร์ดนี้แล้วไหมโดนสวนกลับไป <laughs> แล้วบางคนเขาก็บอกว่า เธอก็ต้องพยายามต่อไป เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันก็ต้องพัฒนากันหมดแหละ หรือว่าชีวิตของเธอไม่เคยพัฒนาอะไรเลย <laughs> เหมือนทำตัวเป็นรังแคไง พอโดนครีมนวดหน่อยก็ล่วงหลุดไม่ยอมเกาะเส้นผม งี้เหรอ นี่แน่ <laughs> บางคนเขาก็บอกว่าพูดกันตรงๆเลยนะ มาจับเข่าคุยกันเลยดีมา เนื้อเพลงเนี่ยมันไม่ได้แย่ ดีกว่าเนื้อเพลงและภาษาอังกฤษของค่าย วาย จี ที่ทำออกมา ในบางครั้งเสียด้วยซ้ำไป เอาตรงไหนมาแย่ก่อนเอาจริงๆนะ คนเกาหลีเขาก็ใจกว้างนะ แฟนคลับของเธอก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ถูกจริตของคนเกาหลีใต้ค่อนข้างเยอะอยู่ ไม่งั้นไม่ขึ้นเทรนด์หรอก อันนี้อยากจะพูดให้ฟัง ส่วนคนที่แซะเนี่ยมันก็มีเยอะไหมเยอะ แต่ว่าก็คนรักเธอก็มีเยอะเหมือนกัน อันนี้บอกไว้นะครับเผื่อใครไม่ทราบ ไม่ใช่ว่าทุกคนในเกาหลีใต้นั้นจะเกลียดเธอ คนรักเธอก็เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณแมงคุณอลิส ซึ่งเป็น manager ของลิซ่าเนี่ย โอ้รี story ฉ่ำอวยขั้นสุด ก็เรียกว่าคนรักเธอก็เยอะ คนเกลียดเธอนะแค่ส่วนเดียว แต่เผอิญว่าคนที่เกลียดเธอในกลุ่มเนี้ยเขารวมตัวกันได้ และเขาก็ออกมาโจมตีกันได้แบบโจ่งแจ้ง แค่นั้นคือจบ
Make a wish, babe. What you wanna do? Dipping out of big cities like a ponzu.
และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มี topic อื่นด้วยที่ขึ้นเทรนด์ที่บอกตัวเองว่าเป็นประมาณแบบว่าคล้ายๆแฟนคลับของลิซ่านะแต่ว่าแซะฉ่ำอยู่ เขาบอกว่าทีแรกก็คาดหวังนะว่าเพลงใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบว่าไปแบบระดับ world class แบบเนี้ยมากกว่าที่จะเป็นอยู่ในแบบภูมิภาค อันนี้เขาพูดไว้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีข่าวออกมาว่าลิซ่านั้นร่วมงานกับ อาร์ ซี เอ Record ซึ่งเป็นค่ายลูกของ Sony Music หรือเปล่า แล้วก็ในค่ายนั้นมีศิลปินดังๆเยอะมาก และเพลงฮิตๆเยอะมาก อีกอย่างหนึ่งไลอันเทนเดอร์ก็เป็นนักแต่งเพลงที่เก่งมากๆ เขาก็เลยมีความคาดหวังว่าเพลงมันจะไปแบบปังกว่านี้สุดกว่านี้ แต่พอฟังจบแล้วอะไรแล้วเขารู้สึกว่า ผิดคาดนิดหน่อย จริงๆไม่ใช่แค่ในเกาหลีใต้หรอก คนไทยเอง คนจีนเองตามที่ผมอ่านมานะ หรือว่าแฟนอินเตอร์บางส่วนเอง เขาก็คาดหวังเหมือนกัน ว่าเพลงนั้นนะมันจะมันจะ peak คือแบบว่าโอ้ท่อนนั้นจึ้งท่อนนี้จึ้ง เพราะว่าโดนบิวกันมาหนักมากๆ แต่พอปล่อยออกมาก็อืมก็โอเคสำหรับทุกคน คือเข้าใจแหละว่ามันเป็นการเปิดศักราชใหม่ของเธอเองในการทำเพลงโซโล่เดี่ยว แต่ก็มีบางส่วนที่เขาบอกว่าอืมเป็นถึง อาร์ ซี เอ Record เป็นถึง Sony Music เพลงมันควรที่จะดันได้สุดกว่านี้ไหม ด้วยศักยภาพที่มี อันเนี้ยก็คือคนที่เขาพูดกันนะ ส่วนสำหรับผมนะเพลงเนี้ยผมสำหรับผมผมโอเค มันมันฟังได้แบบเรื่อยๆ แป๊บเดียวจบแป๊บเดียวจบมัน สองนาทีกว่าๆเท่านั้นเอง ยิ่งท่อนแบบว่าลิซ่าร้องว่า Lisa can you teach me Japanese I say hey hey เนี่ยท่อนเนี้ยคือหลอนหูมากหลอนหูสุดๆ
Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi.
อ่ะกลับมาก่อน คนนี้นะครับเขาบอกว่าคาดหวังไว้เยอะ แต่ก็ วนอยู่กับในภูมิภาคนี่แหละ เหมือนเธอนั้นจะเป็นนักร้อง T-pop แล้ว ก็คือเป็นนักร้องไทย T-pop เพลงบ้านเรา แล้วก็ไปเลียนแบบ K-pop เข้าไป ทีแรกผมอ่านประโยคนี้ก็รู้สึกว่า อ้าวคุณพี่ลิซ่าเป็น K-pop อยู่แล้ว สัญญาก็ยังอยู่ใน วาย จี อยู่ ถ้าเธอจะมีสไตล์ที่มันไปคล้ายคลึงกับ K-pop มันก็เป็นเรื่องปกติไหม แต่ถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเหมือน T-pop แล้วไปลอกเลียนแบบ K-pop อันเนี้ยถ้ามองอีกมุมนึงก็คือลิซ่านั้นตีโจทย์ความเป็น K-pop ออกกระจุยเลย แล้วก็นำความเป็น pop star ของตัวเองเนี่ยเอา วัฒนธรรมตัวเองเข้าไป เอา culture ใส่ลงไป และก็ใช้ sound ดนตรีแบบตะวันตกเข้ามาที่กำลังฮิตๆตอนนี้เลย พอรวมๆแล้วมันก็เลยดูกลมกล่อม มันจะมีความเป็นลิซ่าสูงมาก ถ้าใครฟังลลิสามาหรือว่ามันนี่มานะครับ จะรู้ว่าเพลงนี้มันมีความเป็นลิซ่าสูงมากๆ เขาก็เลยบอกว่ามันเป็น T-pop ที่ลอกเลียนแบบความเป็น K-pop ไป อืมอาจริงๆก็ถือว่าลิซ่านั้นประสบความสำเร็จในการฉีก K-pop หลุดไปแล้ว อันนี้คนเกาหลีใต้เขาก็พูดกันแบบนี้เองนะฮะและนอกจากนี้แล้วนะครับเขาก็บอกว่าปกติแล้วนะเขาไม่เคยเขียนอะไรถึงลิซ่าเลย แล้วก็ไม่เคยออกมาพูดด้วย แต่ว่ารอบนี้เขาบอกว่าขอพูดหน่อย เพราะหลังจากที่ดู เอ็ม วี จบ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยคาดหวังมากเกินไปในสิ่งที่จะได้เห็น จริงๆก็เพลงมันนี่ด้วยแหละ เธอนั้นไม่ได้ดึงจุดเด่นที่เป็นจุดแข็งของเธอออกมาโชว์สักเท่าไหร่ แต่เขาก็พูดไปต่ออีกด้วยนะครับว่า แต่ก็นั่นแหละชาว เอส อี เอ Southeast Asia เนี่ยเหมือนจะกระตือรือร้นกับลิซ่าในลุคนี้แบบไทยไทยมาโขอยู่ ซึ่งโดยส่วนตัวของดิฉันแล้วนะคะ ดิฉันคิดว่าภูมิภาคอื่นเนี่ยแหม่ภูมิภาคอื่นจ้าภูมิภาคเกาหลีอันนี้แน่ <laughs> แต่โดยส่วนตัวของดิฉันนะคะดิฉันคิดว่าภูมิภาคอื่น คงจะผิดหวังมาก ฉันชอบสไตล์แบบ Cuties Love ตดูตดู Love Sick Girl ค่ะร้องไห้เลยคิดถึงแบบนั้นอาจริงๆก็เหมือนจะดีแต่ว่าเป็นการเสนแหลนทำอยู่เหมือนกัน ก็เลยโดนแฟนๆในบอร์ดเนี่ยฟาดกันแบบสนุกเลย แบบซัดกันหนัวเขาบอกว่าอืม แล้วถ้าฉันเขียนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ลงไปบ้างล่ะ แบบว่าเปลี่ยนจากไทยไปเกาหลีลงในวิดีโอเคป๊อปเธอคิดว่าเขาจะโอเคกับกับเธอไหม อารมณ์ประมาณว่าให้ลองกลับความรู้สึกดูไหม จริงๆอ่ะเคป๊อปก็ไม่ได้ดังสำหรับทุกคน ทุกคนก็ไม่ได้อิน เขาก็อาจจะมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ แล้วบางคนเขาก็บอกว่าเออคุณครับคุณครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นได้ คนอื่นเนี่ยเขาก็คิดว่าเคป๊อปเฉยเฉยเหมือนกันนะคุณ นานาจิตตัง เทกระมังกระเถอะ อันนี้ผมเติม นี่แน่ บางคนเขาก็บอกว่าแหม แม้คุณจั่วหัวกระทู้เจอมาสักขนาดนี้กลิ่นความปังของลิซ่าเนี่ยมาแน่นอนเลย <laughs> อันนี้คือแบบว่าเหมือนคนไทยเนาะที่เวลาแบบว่ามีดราม่าก่อน สิ่งที่ดราม่านั้นอ่ะมันจะดีเสมอ ส่วนบางคนก็บอกว่าลิซ่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้ตอนที่อยู่กับ blackpink หรอก ไม่ต้องไปคิดถึงและเพลงนี้เองก็เป็นโซโล่เดี่ยวของเธอกับบริษัทเอเจนซี่ของเธอเอง ไม่ได้อยู่กับ YG และดูเหมือนว่าเธอนั้นจะตั้งใจทำมันมากๆด้วย จะถามหาอะไรในความเป็นเคป๊อปมิทราบ เธอทำเพลงในสไตล์ที่เธอนั้นอยากทำจะมาเรียกว่าเลียนแบบอะไรก่อน ต้องการอะไรจากโพสต์นี้มิทราบสลันเนอันนี้ผมเติม นี่แน่ คือเป็นกระทู้ที่ตั้งคำถามแล้วก็กึ่งถามกึ่งแซะ คนเขาก็รู้ว่าเธอเนี่ยแบบไม่ธรรมดานะ advance มากเลย ก็เลยโดนกันไปช่ำๆและบางคนเขาก็บอกว่าเพลงเนี้ยเอาจริงๆ เป็นความต้องการของลิซ่าเองที่ต้องการที่จะเอาเอกลักษณ์ทั้งหมดของเธอไปใส่ไว้ในเพลง และก็ใน เอ็ม วี ก็ไม่เข้าใจว่างงอะไรก่อนสาว อารมณ์ถามประมาณว่ามันก็เป็นเพลงเธอตัวตนเธอคุณจะให้เธอเป็นยังไงเหรอ เธอก็เป็นเคป๊อปอยู่แล้ว แล้วก็มีความเป็นไทยอยู่แล้ว มันก็ต้องผสมกันอยู่แล้วงงอะไรก่อน มันลอกเลียนแบบอะไรเธอ ไม่มี ห่วยศูนย์ นี่แน่ บางคนเขาก็บอกว่าแหม แหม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  ที่แบ็คพิงค์น่ะดังได้จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า YG นะมา way นี้หรอกเลยแหวกแนวแบบนี้หรอกเลยนี่ถ้าย้อนกลับไปทำแบบนี้เมื่อปี สองพันสิบหก นะจะไม่รุมด่าอย่างฮยอนซอกเลยหรอว่าเสียสติไปแล้วหรือไงทำไมทำเพลงแบบนี้
That's my life, life, baby, I'm a rock star.
อ่ะอันนี้ขออนุญาตพูดเสริมนิดนึงถ้าเราย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก นะครับในช่วงนั้น blackpink เนี่ยคือเดบิวต์มาและแตกต่างเลย ทุกคนในช่วงนั้นนะครับจะเดบิวต์กันมา เจ็ด คน แปด คน เก้า คน blackpink นี่คือมา สี่ และเพลงในช่วงนั้นนะครับจะเน้นแบบฟังสบายๆหวานๆสนุกๆดูแบ๊วๆสาวๆหญิงๆ blackpink นี่คือฉีกมาเลยเป็น pink punk มาเลย และด้วยความที่ blackpink นั้นฉีกออกมา บวกกับสไตล์เพลงที่มีเอกลักษณ์ แล้วไปโดนใจชาวอินเตอร์เข้า ก็เลยดัง และเคสของลิซ่าเขาก็พูดเอาไว้แบบคล้ายๆกัน ว่าถ้าไม่แตกต่างแล้วจะมีตัวตนหรืออะไรแบบนี้ และนอกจากนี้แล้วนะก็มีการแสดงความคิดเห็นกันว่าโดยส่วนตัวของเราเนี่ยเราคิดว่าเพลงนี้มันโคตรเท่เลย แบบเจ๋งเลยแจ๋วเลย เพราะเพลงแรกของเธอที่ออกจาก YG เหมือนเธอนั้นต้องการที่จะเดบิวต์ตัวเอง ว่าเธอได้เป็นคนไทย ผ่านแดนเซอร์ชาวไทยผ่านถนนในเมืองไทย มันเจ๋งนะ ก็คือเป็นความคิดที่แบบว่าสุดจริงๆว่าทำได้และกล้าทำเพราะลิซ่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าทำอย่างนี้มันต้องมีดราม่าแน่ๆแล้วยังไงล่ะใครแคร์เออ
I'm a rock star, I'm a rock star.
และขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ด้วยละกันขอหัวเราะกัน <laughs> เขาบอกว่า อืม สำหรับเพลงนี้นะมันไม่น่าจะดังหรอกมันไม่น่าจะฮิตอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะและในเนื้อเพลงเนี่ยพูดถึงการต่อต้านการเหยียดด้วยไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีการแรปฟาดฟาดแบบนิกกี้มินาจก็ไม่น่าจะดังนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่ อารมณ์ประมาณเนี้ย เขาบอกว่าไม่ได้ดังแต่สื่อเกาหลีบอกว่าร้อนแรงที่สุดในปีนี้ของศิลปินเดี่ยว ส่วน เอ็ม วี Reaction นะครับจากแฟนๆอินเตอร์ก็ล้วนแต่ชอบกันเลย อันนี้ผมยังไม่มีเวลาทำเลย มันจะต้องไปนั่งฟังทีละคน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 เงี้ย แล้วก็เอามาสรุปรวมให้ฟัง น่าจะเป็นคลิปถัดๆไปละกัน และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Make a wish, babe. What you wanna do? Dipping out of big cities like a ponzu.